เรามาลองกัน ของที่เราต้องมีเราได้มาหมดแล้ว มาดูกัน มีเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู แล้วก็ลูกโป่งเอาแบบไหนก็ได้นะ ก่อนอื่นเราจะเอาน้ำส้มใส่ไปในขวดน้ำสักครึ่งขวดพอนะครับ ต่อไปเราจะเอาเบกกิ้งโซดาใส่ไปในลูกโป่งนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาเบกกิ้งโซดาใส่ไปในลูกโป่งแล้ว เราเอามาครอบใส่ขวดกัน ไป นี่นะครับ ครอบเสร็จแล้วทีนี้เรามาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โอ้โอ้วิ วิเย็นๆอ่ะ วิ เป็นแบบนี้คิดเลยอ่ะ วิใหญ่มาก โอ้ มันจะแตกไหมอ่ะแม่
<laughs> ไม่ไม่น่า
โอ้
จับดีๆลูกเดี๋ยวลง
โอ้ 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 วิสุดยอด มันเป็นแบบนั้นจริงๆด้วย เท่ากับว่าที่เราเห็นในคลิปมันเป็นเรื่องจริงนะครับ โอ้ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย